สวัสดีครับ เรามาต่อนะครับ เมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงลักษณะที่มันเป็นวงชีวิตแบบสลับของพืชไปแล้วนะครับ เรารู้จักแล้วว่าโอเคมีสปอโรไฟต์มีอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ ในกรณีของพืชดอก ชื่อมันบอกแล้วนะว่ามันคือพืชดอก แสดงว่าโครงสร้างสำคัญที่สุดของมันเลยก็คือมันจะต้องมีดอกถูกไหม ดอกไม้นั่นแหละนะครับ ภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่า flower ธรรมดานะครับ ดอกคือส่วนสำคัญที่เราใช้ในการ ไม่ใช่เราใช้ พืชดอกใช้ในการสืบพันธุ์เนาะ ทีนี้ไอ้เจ้าดอกเนี่ยจริงๆมันคืออะไร จริงๆเขาบอกว่าดอกเนี่ยมันคือ กิ่งที่ทำหน้าที่ในการสร้างสปอร์ครับ จริงๆ ถ้าเอานิยามของคำว่าดอกจริงๆแล้วเนี่ยนิยามมันง่ายมากก็คือ ดอกคือกิ่ง พิเศษ ที่วิวัฒนาการขึ้นมา อันนี้คือนิยามของคำว่าดอกจริงๆครับ เพื่อทำหน้าที่ในการสร้างสปอร์ครับ แสดงว่าดอกเป็นส่วนหนึ่งของสปอโรไฟต์ถูกไหมซึ่งมันก็ชัดเจนว่าพืชที่เราเห็นทั่วไปที่เป็นพืชดอกอะระยะเด่นของเราคือระยะสปอโรไฟต์อยู่แล้วนะครับ ดอกมันก็คือกิ่งพิเศษที่ทำหน้าที่ขึ้นมาในการสร้างสปอร์โดยเฉพาะนะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่มันเป็นดอกนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยไอ้เจ้าดอกเหล่านี้มันคือกิ่งพิเศษอย่างที่บอกนะครับว่ามันสร้างขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ในการสร้างสปอร์ ดอกของพืชเนี่ยมันมีความหลากหลายสูงมาก บางดอกมันก็สีสวยๆ บางดอกก็ไม่มีอะไรสีขาว บางดอกก็มีสีสวยงามอย่างกล้วยไม้ บางดอกก็ดูเหมือนจะเป็นดอกแต่มันก็ไม่ใช่ดอกอะไรเงี้ย ก็คือมันมีลักษณะหลายอย่างเกิดขึ้นมาก มี variation ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามดอกไม้โดยปกติแล้วอะครับเขาจะบอกว่ามันจะประกอบขึ้นจากชั้นทั้งหมดเรียงตัวกัน 4 ชั้นหลักๆนะครับ เอาใหม่นะ ก็คือดอกเนี่ยปกติมันจะต้องประกอบขึ้นจาก 4 ชั้น ถ้าเราเรียงออกมาจากด้านนอกนอกสุดของดอกเข้ามาด้านใน ด้านนอกสุดของมันก็จะเป็นชั้นที่เขาเรียกว่ากลีบเลี้ยงถูกไหมครับ ถัดเข้ามาก็จะเป็นชั้นที่เรียกว่ากลีบดอก ถัดเข้ามาอีกก็จะเรียกชั้นนั้นว่าชั้น เกสรเพศผู้ แล้วก็เรียกอีกชั้นที่อยู่ในสุดว่ามันคือชั้นเกสรเพศเมียนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่า โดยไอเดียของดอกแล้วเนี่ยปกติโครงสร้างของดอกไม้เนี่ยมันจะต้องประกอบขึ้นมาจาก 4 ส่วนหลักๆนะครับ โดยปกติแล้วโครงสร้างของดอกเนี่ยมันจะประกอบขึ้นมาจาก 4 ชั้นหลักๆ จาก 4 ชั้นหรือ 4 วงนะครับ โดยที่เขาเรียงจากด้านนอกเข้ามาด้านในนะครับ อันนี้คือเรียงจาก ด้านนอก เข้ามาด้านใน ชั้นนอกสุดเขาเรียกมันว่าชั้น กลีบเลี้ยงนะครับ กลีบเลี้ยงหรือภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกมันว่า sepal นะครับ ถ้าสมมุติว่าเด็กๆเด็ดกลีบเลี้ยงดอกไม้มาทีละกลีบแต่ละกลีบนั้นนะครับเขาเรียกว่า sepal แต่ปกติแล้วพืชเนี่ยมันจะมี sepal แล้วเรียงเป็นวงอยู่ถูกไหมครับ ทั้งวงของ sepal เขาจะมีชื่อเรียกเขาเรียกมันว่า calyx นะครับ เรียงเป็นวง ที่เขาเรียกว่าวง calyx คำว่า calyx รากศัพท์มันแปลว่าถ้วยครับก็คือมันเรียงเป็นถ้วยออกมานะครับลักษณะของกลีบเลี้ยงทั่วไปเป็นยังไงครับส่วนใหญ่กลีบเลี้ยงที่เราเห็นมันมักจะมีสีเขียวคล้ายใบนะครับหน้าที่หลักของเขาเลยก็คือทำหน้าที่ในการป้องกันดอกตูมนะครับ มักมีสีเขียว คล้ายใบนะครับ มีฟังก์ชันหลักๆเลยของเขาเลยก็คือทำหน้าที่ในการ ป้องกันดอกขณะที่มันยังตูมอยู่ ป้องกันอันตรายและการสูญเสียน้ำจากดอกตูมครับ ในดอกที่ยังตูมอยู่ เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเวลาเรามองเนี่ยเราบอกว่ามันมี4ชั้นหลักๆถูกไหมครับด้านนอกสุดของเราคือกลีบเลี้ยงสีเขียวๆเรียงเป็นวงอยู่นะครับแล้วก็ มักมีสีเขียวคล้ายใบหน้าที่หลักของมันเลยก็คือจะทำหน้าที่ในการป้องกันอันตรายหรือป้องกันการสูญเสียน้ำให้กับดอกที่มันยังตูมอยู่อันนี้คือส่วนที่1นะครับส่วนที่2ก็คือส่วนที่เขาเรียกว่ากลีบดอก ถ้าเราเด็ดกลีบดอกเวลารักไม่รักแล้วดึงไปเรื่อยๆเนี่ยกลีบดอกแต่ละอันเราเรียกมันว่าพีทอลนะครับแต่ปกติกลีบดอกมันมักจะไม่ได้อยู่ อันเดียวมันมีหลายๆอันต่อกันเนาะเวลาเขาเรียงเป็นวงเขาจะเรียงเป็นวงที่เรียกว่า โคโรลา พวกนี้มันมักจะมีสีสันสวยงามนะครับ โดยไอ้เจ้าสีสันสวยงามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆมันแล้วแต่เลยมันอาจจะเกิดจากอะไรก็ได้นะครับโดยสีสันสวยงามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดจากพวกแคโรทีนอยด์ในโครโมพลาสต์ก็ได้นะครับแคโรทีนอยด์ก็คือถ้าจำบทสังเคราะห์ด้วยแสงได้แคโรทีนอยด์ก็จะเป็นพวกแบบสารสีส้มสีเหลืองอะไรก็ว่าไปที่อยู่ในออร์แกเนลที่เรียกว่าโครโมพลาสต์ พวกนี้ก็จะทำให้เกิดได้เหมือนกันหรือถ้าเป็นพวกดอกอัญชันที่มันมีสีม่วงน้ำเงินอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดจากแอนโทไซยานิน ในแวคิโอก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือโครงสร้างของกลีบดอกนะครับกลีบดอกมีหน้าที่อะไรแน่นอนว่าฟังก์ชันมันคงไม่ได้เกี่ยวข้องกับดอกตูมและกลีบดอกคือส่วนสำคัญของพืชแล้วก็เป็นหนึ่งในส่วนที่มี variation หรือความหลากหลายค่อนข้างสูงเพราะว่าสีสันสวยงามของตัว กลีบดอกอะครับมันทำหน้าที่หลักเลยจริงๆแล้วก็คือทำหน้าที่ในการล่อสิ่งที่เขาเรียกว่า pollinator ครับ ล่อสัตว์ที่ช่วยในการถ่ายเรนู ล่อสัตว์ที่ช่วยในการถ่ายเรนูหรือล่อพวก pollinator นะครับเพราะฉะนั้นกลีบดอกมันเลยเป็นโครงสร้างที่มีสีสันสวยงามเพราะว่าแมลงก็จะรู้แล้วเอ้ยนี่มันดอกไม้ที่มันมีน้ำหวานที่มันต้องการมันก็จะเข้ามาลงเกาะแล้วก็ช่วยในการถ่ายเรนูก็ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นโดยไอเดียแล้วเราจะเห็นได้ว่ากลีบเลี้ยงเนี่ยไม่ได้ฟังก์ชันเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายเรนูเท่าไหร่แต่ว่าตัวที่ฟังก์ชันจริงๆคือกลีบดอกนะครับกลีบดอกจะทำหน้าที่ในการล่อแมลงหรือล่อสัตว์ที่มันเกี่ยวข้องกับการถ่ายเรนูขึ้นมานะครับทีนี้ในดอกบางชนิดเนี่ยจริงๆเราอาจจะแยกค่อนข้างยากเพราะว่ากลีบเลี้ยงกับกลีบดอกหน้าตามันคล้ายกันนะครับเช่นดอกจำปีเคยดอกจำปีไหมในพวงมาลัยมันจะมีดอกที่มันห้อยตอนสุดท้ายครับเป็นดอกจำปีหอมๆดอกจำปีอย่างเงี้ยเราจะแยกไม่ค่อยออกหรอกครับว่าอันไหนเป็นกลีบเลี้ยงหรือกลีบดอกเพราะว่าหน้าตามันคล้ายกันหนังสือบางเล่มเขาจะเรียกกลีบแบบนี้ว่ามันคือกลีบรวมนะครับอันนี้โน้ตไว้นิดนึงนะครับ ก็คือมันอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่ากลีบรวม หรือทีพอลนะครับ ทีพอลหรือกลีบรวมก็คือส่วนของกลีบเลี้ยงและกลีบดอก ที่มีลักษณะคล้ายกัน แยกออกจากกันยากเขาเรียกว่าทีพอลนะครับเช่น พวกจำปีบัวอย่างเงี้ยมันจะเป็นกลีบรวมหมดนะครับ โอเคไหมอันนี้คือ2ชั้นแรกชั้นนอกสุดคือกลีบเลี้ยงชั้น2เขาเรียกว่ากลีบดอกนะครับในพืชบางชนิดกลีบเลี้ยงกับกลีบดอกมันแยกออกจากกันไม่ได้เขาก็จะเรียกมันว่ากลีบรวมหรือทีพอลเช่นดอกจำปีหรือดอกบัวนะครับหนังสือบางเล่มเขาจะเรียก2ชั้นนี้ว่ามันคือ perianth ก็ได้อันนี้โน้ตไว้นิดนึงละกันนะครับ เผื่อไปเจออาจารย์สอนนะครับเขาเรียก perianth ก็ได้ครับคำว่า perianth เนี่ยคำว่า anth คำนี้แปลว่าดอกครับไม่ใช่แปลว่ามดนะ anth รากศัพท์แปลว่าดอก peri แปลว่ารอบๆก็คือส่วนที่มันอยู่รอบๆดอกที่จริงสองส่วนนี้ไม่ได้ฟังก์ชันโดยตรงของดอกถูกไหมเพราะเราบอกแล้วว่าดอกจริงๆมัน evolve ขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ในการสร้างสปอร์สองอันนี้มันเป็นส่วนที่มันเป็น perianth ก็คือเป็นวงที่อยู่รอบๆดอกมากกว่านะครับมันทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับฟังก์ชันอื่นๆแต่ตัวที่มันทำหน้าที่ในการสร้างสปอร์จริงๆคือส่วนที่เป็นเกสรเพศผู้กับ เกสรเพศเมียที่อยู่ด้านในกว่านะครับเพราะฉะนั้นเข้าใจไอเดียเนาะเราพูดถึง2ชั้นแรกก่อนก็คือกลีบเลี้ยงกับกลีบดอก2ชั้นนี้เรียกรวมกันว่า perianth นะครับทีนี้ ชั้นที่3ครับเขาเรียกชั้นนี้ว่าชั้นเกสรเพศผู้หรือสตาเมน เกสรเพศผู้หรือสตาเมนอย่างที่บอก1อันเรียกเกสรเพศผู้หรือสตาเมนถ้าอยู่เป็นวงเขาเรียกวงของมันว่าวงแอนดรีเซียมนะครับ เรียงเป็นวงที่เรียกว่าแอนดรีเซียม ปกติเจ้าเกสรเพศผู้เนี่ยมันมักจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มี อับสปอร์อยู่ด้านบนนะครับนึกภาพออกใช่ไหมเวลาเราวาดก็จะเป็น ปกติแล้วเกสรเพศผู้ก็จะมีโครงสร้างแบบนี้นะครับส่วนที่เป็นก้านชูเกสรเพศผู้ เขาเรียกมันว่า filament ครับ ส่วนที่ด้านบนตรงนี้ คือส่วนที่ทำหน้าที่ในการสร้างไมโครสปอร์จริงๆ เขาจะเรียกมันว่า อับสปอร์ หรือ anther อ๋อขอโทษเขาใช้คำว่าอับเรนูครับขออภัยเขาเรียกว่าอับเรนู หรือ anther นะครับคือส่วนที่เป็นอับเรนูจริงๆก็คือดอกปกติก็จะเป็นโครงสร้างแบบนี้นะครับถ้ามีอยู่หลายๆอันเขาก็ทั้งเรียกทั้งชั้นทั้งหมดตรงนี้ครับว่ามันคือ androecium โอเคไหมครับใน androecium จะมีส่วนที่เป็นก้านชูเขาเรียกว่า filament ส่วนที่ทำหน้าที่ในการสร้างเรนูจริงๆคือส่วนที่เป็นอับเรนูนะครับเพราะฉะนั้นเกสรตัวผู้ถ้าเราจะให้นิยามจริงๆมันคือใบครับเพราะเราบอกว่าทั้งดอกคือกิ่งถูกไหมส่วนที่มันเป็นเกสรเพศผู้ก็คือ ใบที่ทำหน้าที่ในการสร้างไมโครสปอร์ขึ้นมา ใบที่ทำหน้าที่ในการสร้างไมโครสปอร์ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจครับถ้าเราจำได้เราบอกว่า สปอโรไฟต์ไม่ใช่ทั้งหมดที่มันสร้างถูกไหมครับมันมีแค่สปอแลงเจียมคือบริเวณที่สร้างสปอร์จริงๆคำถามคือสปอแลงเจียมอยู่ที่ไหนกรณีของเพศผู้ มันจะอยู่ข้างในอับเรนูเนี่ยแหละครับนะครับปกติแล้วในอับเรนูของเราเนี่ย ก็คือถ้าเราตัด section ออกมาข้างในก็จะเจอโพรงอยู่ในอับเรนูจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า pollen sac ครับ หรือโพรงเรนูอยู่นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าโพรงเรนูเนี้ยมันทำหน้าที่เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า ไมโครสปอแลงเจียมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่ามันทำหน้าที่อะไรจริงๆแล้วเราตอบได้เลยครับว่าเกสรเพศผู้หน้าที่หลักของเขาเลยก็คือทำหน้าที่ในการสร้าง ไมโครสปอร์นั่นเอง โอเคนะฮะ อันนี้คืออันที่3นะครับก็คือเกสรเพศผู้ อันที่4ครับก็คือเกสรเพศเมีย หรือเขาเรียกมันว่า pistil นะครับ เกสรเพศเมียเนี่ยเหมือนกันนะครับถ้า1อันเขาเรียกว่าเกสรเพศเมียทั้งวงของเกสรเพศเมียเขาก็เรียกมันว่า ไจนีเซียมนะครับไกนีเซียมแล้วแต่คนอ่านออกเสียงจะอ่านว่าอะไรก็ได้นะครับ1อันเรียกว่า pistil เรียงเป็นวงถ้ามีอันเดียวก็คืออันเดียวเนาะเขาเรียกวงหรือชั้นนี้ว่าชั้น จีนีเซียมหรือไกนีเซียมก็ได้นะครับ มันคือใบที่ทำหน้าที่ในการสร้างและห่อหุ้มออวุลเอาไว้ครับโอ้คำนี้น่าสนใจ มันคือใบ ที่ทำหน้าที่ในการสร้าง และห่อหุ้มออวุลเอาไว้ครับ มันมีคำใหม่ปรากฏขึ้นมาเดี๋ยวก่อนจะไปดูคำใหม่เราดูคำนี้ก่อนก็คือถ้าเราคุ้นๆเนี่ยลักษณะของเกสรเพศเมียปกติจะมีลักษณะเป็นเหมือน แจกันแบบนี้ถูกไหมครับยอดเกสรเพศเมียก็คือส่วนที่อยู่ปลายสุดถูกไหมเขาเรียกว่ายอดเกสรเพศเมียหรือสติ๊กมา บริเวณนี้ส่วนใหญ่มันจะสร้างสารที่มันเหนียวๆเอาไว้ช่วยในการ ดักจับเรนูได้ถูกไหมครับ ดักจับเรนูที่มันปลิวมากับลมหรือว่าที่มากับแมลงหรือสัตว์ต่างๆนะครับทำหน้าที่ในการดักจับเรนูเพราะว่ามันมีสารเหนียวๆอยู่นะครับช่วยในการ trap ตัวเรนูเอาไว้นะฮะ อันนี้คือส่วนที่เป็นยอดเกสรเพศเมียนะครับ ส่วนที่เป็นก้านตรงนี้เขาเรียกชื่อเฉพาะครับว่ามันคือก้านชูเกสรเพศเมีย หรือสไตล์ หรือสไตล์นะครับก้านชูเกสรเพศเมียนะครับข้างในตรงนี้คือส่วนที่เขาเรียกว่ามันเป็นรังไข่จริงๆนะครับข้างในตรงนี้เขาเรียกมันว่าเป็นออวุลโอวารีครับหรือรังไข่ ซึ่งโอวารีมันจะเจริญไปเป็นผลไอตัวรังไข่เนี่ยเราไม่เจอในพืชกลุ่มอื่นเราเจอเฉพาะในพืชดอกนะครับในรังไข่เองเนี่ยก็อาจจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าออวุลอยู่ข้างใน ออวุลเนี่ยคือส่วนที่เราจะเจริญต่อไปเป็น เมล็ดครับ ทีนี้ตรงนี้ก็เลยนำไปสู่คำถามใหม่ปกติ ว่าออวุลคืออะไร นะครับ พวกสนมีออวุลไหมมีนะครับแต่สนมีออวุลมีเมล็ดได้แต่สนจะไม่มีโอวารีหรือไม่มีผนังรังไข่ไปหุ้มมันอีกทีหนึ่ง ทีนี้มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าแล้วไอ้เจ้าออวุลเนี่ยมันคืออะไรออวุลอยู่ในรังไข่เพราะฉะนั้นรังไข่มันเป็นสถานที่มากกว่าเนาะตัวออวุลจริงๆนิยามมันคือ megasporangium ครับอุ๊ยคุณคำนี้ไหม megasporangium โครงสร้างที่ทำหน้าที่ในการสร้างเมกะสปอร์เพียงแต่ว่าไอ้เจ้าออวุลเนี่ยมันคือ megasporangium ที่มีเยื่อหุ้มมันอยู่ครับเยื่อที่หุ้ม megasporangium เขาเรียกมันว่า integument นะครับเพราะฉะนั้นนี้พี่โน้ตไว้ให้เลยนะครับ concept นี้สำคัญมาก ไล่ใหม่นะเกสรเพศเมียมียอดไม่ว่าไปไม่ว่ากันนะครับมีก้านชูเกสรเพศเมียอันนี้ให้ ละอองเรนูเวลามันตกมามันสามารถงอกหลอดเรนูลงมาได้นะครับมีส่วนที่เป็นรังไข่ผนังรังไข่ก็คือโอวารีข้างในผนังรังไข่ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าออวุลอยู่ออวุลปกติมันจะเจริญไปเป็นเมล็ดเพราะฉะนั้นแปลว่าพืชมีเมล็ดทุกชนิดมันต้องมีออวุลแน่ๆคำถามของเราก็คือออวุลคืออะไรนะครับนิยามของมันก็คือ ออวุลจริงๆนิยามมันคือ megasporangium ครับ ที่ถูกหุ้มด้วย เนื้อเยื่ออีกอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า integument ถ้าเรามองง่ายๆ ก็คือส่วนของออวุลน่ะมันจะกลายเป็นเมล็ดถูกไหมครับโดยที่ส่วนที่มันห่อหุ้มตัว megasporangium เอาไว้ก็คือ integument เนี่ยมันจะเจริญไปเป็น เปลือกหุ้มเมล็ด ทันไหม ก็คือเวลาเราดูเนี่ยจริงๆนิยามของออวุลก็คือสมมติว่าอันนี้เป็น megasporangium ปกติเขาจะถูกหุ้มด้วย โครงสร้างอีกอันหนึ่งนะครับเป็นโครงสร้างที่มาหุ้มตัวมันไว้นะครับแบบนี้ อันนี้คือตัว megasporangium integument คือส่วนที่มันหุ้มมันอีกทีหนึ่งนะครับและมันจะมีรูเปิดครับ รูเปิดไว้สำหรับให้พวกหลอดเรนูมันแทงเข้ามาแล้วก็เอาสเปิร์มเข้ามาปฏิสนธิได้รูเปิดตรงนี้เขาเรียกมันว่ารู micropyle ครับ ทันไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ข้างในตรงนี้คือ megasporangium megasporangium หน้าที่มันบอกอยู่แล้วว่ามันทำหน้าที่ในการสร้าง megaspore ถูกไหมครับแต่มันเป็น megasporangium ที่มี integument ไปห่อหุ้มเขาอีกทีหนึ่งถูกปะเพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้เจ้าออวุลของเราก็เลยจะกลายเป็นเมล็ดที่มันสมบูรณ์ขึ้นมาได้ อันนี้เคลียร์ไหม สรุปใหม่นะเราสรุปคร่าวๆก่อนว่าแปลว่าถ้าเราพูดว่า ovary ปกติมันจะเจริญไปเป็นผลถูกไหมครับ ออวุลปกติจะเจริญไปเป็น เมล็ดถูกไหมฮะ integument ในออวุลมันจะเจริญไปเป็น เปลือกหุ้มเมล็ดนั่นเอง เคลียร์เนาะ เคลียร์นะครับเคลียร์เนาะเพราะฉะนั้นนี่คือไอเดียหลักๆของเรานะครับพอเข้าใจไอเดียเนาะอันนี้คือชั้นที่4ก็คือตัวเกสรเพศเมียก็คือ pistil pistil มันเป็นใบที่ทำหน้าที่ในการสร้างแล้วก็ห่อหุ้มออวุลเอาไว้นะครับ จริงๆใบตรงนี้มันมีชื่อเรียกด้วยซ้ำหนังสือบางเล่มเขาจะเรียกใบตรงนี้ว่ามันคือ carpel นะครับ อันนี้เผื่ออาจารย์สอน carpel คือใบที่ทำหน้าที่ในการสร้างและห่อหุ้มเอาไว้โดยที่เราบอกไว้ว่าไอตัวออวุลของเราเนี่ยมันคือส่วนที่เป็น megasporangium ที่ถูกหุ้มด้วย integument อีกทีหนึ่งโดยออวุลจะเจริญไปเป็นเมล็ด integument ในออวุลจะเจริญไปเป็น เปลือกหุ้มเมล็ดนะครับส่วนตัวรังไข่ส่วนใหญ่มันจะเจริญไปเป็นผนังผลขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือไอเดียหลักๆของโครงสร้างดอกนะครับก็คือจะต้องมี4ชั้นนะครับก็คือชั้นกลีบเลี้ยงชั้นกลีบดอกเกสรเพศผู้แล้วก็เกสรเพศเมียนะครับในตอนต่อไปเราจะแบ่งประเภทของดอกกันโดยดูโครงสร้างว่าเอ้ยโครงสร้างแต่ละอันของมันเนี่ยมันทำให้เกิดดอกแบบไหนขึ้นบ้างนะครับแล้วเราอาจจะต้องจำนิดนึงนะฮะโอเคปะอันนี้คือโครงสร้างของดอกที่เราควรจะรู้จักไว้นะครับโอเคเนาะ โอเคครับขอบคุณครับ